สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถที่จะผ่อนค่าไฟฟ้ากับแอป Shopee ได้นะครับทำยังไงไปดูในคลิปนี้กันนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เปิดแอปพลิเคชัน Shopee ขึ้นมานะครับให้เพื่อนๆเลื่อนมาที่ด้านล่างแล้วเลือกตรงนี้นะครับบิลค่าน้ำค่าไฟนะครับผมใช้ในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็เลือกการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับให้เพื่อนๆหยิบบิลค่าไฟขึ้นมานะครับก็ทำการสแกนนะครับถ้าสแกนไม่ติดให้เราเลือกตรงนี้นะครับใส่หมายเลขอ้างอิงนะครับทีนี้เพื่อนๆก็หยิบบิลมานะครับมันจะมีคำว่าหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้านะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกรอกหมายเลขตรงนี้เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็จิ้มคำว่าตรวจสอบบิลครับทีนี้เพื่อนๆเนี่ยจะเห็นในส่วนของค่าใช้ไฟฟ้านะครับของเราปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ดูชื่อที่อยู่ให้ถูกต้องเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราก็จิ้มคำว่าชำระเงินที่อยู่ด้านล่างนะครับ ในขั้นตอนต่อมานะครับนั่นก็คือวิธีการชำระเงินนะครับให้เพื่อนๆนะครับเลือกตรงนี้นะครับ S Pay Later นะครับ Shopee Pay Later นะเพราะเราสามารถที่จะผ่อนค่าไฟฟ้าได้นะครับให้เราเลือกตรงนี้เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็จิ้มตรงนี้นะครับเพื่อจะเลือกตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้จะมีตัวเลือกนะครับให้เพื่อนๆได้เลือกนะครับวิธีการผ่อนชำระนะครับเพื่อนๆสามารถผ่อนชำระสูงสุดได้ถึงหกเดือนเลยนะครับแต่ผมจะผ่อนชำระแค่เดือนเดียวนะครับทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็เลือกที่จำนวนเต็มเลยนะครับหนึ่งเดือนที่จะชำระเสร็จแล้วเราก็มาจิ้มปุ่มยืนยันที่อยู่ด้านล่างนะในขั้นตอนถัดมานะครับก็ให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับอันนี้ผมลืมใส่ก่อนเนาะให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับกรอกให้เรียบร้อยนะ เสร็จแล้วก็มาจิ้มปุ่มชำระตอนนี้ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วเขาจะส่งรหัส โอ ที พี ไปที่เบอร์มือถือของเรานะก็ให้เพื่อนๆเอารหัสใน เอส เอ็ม เอส เนี่ยมากรอกตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เราทำการชำระค่าไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแถมเป็นวิธีการผ่อนด้วยกับ S Pay Later นะครับ Shopee Pay Later นะเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะผ่อนค่าใช้ไฟฟ้ากับ Shopee Pay Later ได้แล้วนั่นเองนะครับลองไปใช้งานกันดูนะครับผม